เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2566 ศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัย สภากาชาดไทย จัดการฝึกอบรมหลักสูตรการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน Basic Life Support Course ให้แก่ประชาชนทั่วไป รุ่นที่ 1 ณ อาคารเฉลิมบูรณนนท์ชั้น 4 ห้องประชุม 2-3 จำนวน 50 คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีความรู้และทักษะในการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน และสามารถพัฒนาศักยภาพในการช่วยเหลือช่วยชีวิตในสถานการณ์ต่างๆได้ ศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัย มีหน้าที่ในการจัดการฝึกอบรมและเผยแพร่ความรู้ด้านปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัย มุ่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ เด็ก และเยาวชนด้อยโอกาส ให้การอบรมปฐมพยาบาลในระดับประชาชน และเพื่อให้สามารถช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุ อุบัติภัยต่างๆ ลดอัตราการเสียชีวิตและพิการก่อนนำส่งถึงมือแพทย์หรือรถพยาบาล